ทีนี้หนูจะได้รู้ว่าเป็นที่ของหนูหรือเป็นที่ของใคร
อ้าวขอบคุณมาจ้ะ
ท่านประธานท่านประธานเจ้าค่ะโปรดเมตตาหยิบให้หนูสักใบ
ดังดัง
ทีนี้หนูจะได้รู้
ดัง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 
ทีนี้หนูจะได้รู้ว่าเป็นที่ของหนูหรือเป็นที่ของใคร แกะดูแกะดูแกะดูอยากจะรู้หมู่ในแสดงแกะดูแกะดูแกะดูอยากจะรู้หมู่ในแสดงกิจการลูกเสือร้อนแรงกิจการลูกเสือร้อนแรงหมู่ไหนแสดงแกะออกมาดูหมู่ไหนแสดงแกะออกมาดูมาสิมาสิมาสิมาทางนี้ชมการแสดงมาสิมาสิมาสิมาทางนี้ชมการแสดงกิจการหัวร้อนแรงหมู่ไหนแสดงแกะออกมาดู
ลมเพลมพัดลมสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดลมสะบัดพัดมาไวๆลมเอ่ยลมพัดอะไร ลมเอ่ยลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ บอกว่าไงครับ บอกให้ อาตาลมตมบุมาแม่ลมบัวบานตาลมตมบุแม่ลมบัวบานที่คอยทำเป็นคิดถึงเธอมา ที่คอยทำเป็นคิดถึงเธอมา โอ้แม่ตาหวานอย่าปล่อยให้หนูยืนมอง แม่ดอกเอ๋ย แม่ดอก ดอกอะไรเนี่ย แม่ดอก แจวมาแจวทั้งถึงน้ำนิ่งไหลลึกคิดถึงคนแจว แจวมาแจวทั้งถึงน้ำนิ่งไหลลึกคิดถึงคนแจว แจวเรือจะไปซื้อ แจวเรือจะไปซื้อขอเชิญ ทุกหมู่ลุกขึ้นช่วยแจว แจวมาแจวทั้งถึงน้ำนิ่งไหลลึกคิดถึงคนแจว แจวมาแจวทั้งถึงน้ำนิ่งไหลลึกคิดถึงคนแจวแจวเรือจะไปซื้อ แจวเรือจะไปซื้อ จะไปซื้อเสื้อขอเชิญลูกเสือลุกขึ้นช่วยแจว แจวว่าแจวทำถึงน้ำนิ่งไหลลึกคิดถึงคนแจว แจวว่าแจวทำถึงน้ำนิ่งไหลลึกคิด คนแจวแจวเรือจะไปซื้อ แจวเรือจะไปซื้อค้าขอเชิญทุกว่ากาชาติลุกขึ้นช่วยแจว แจวดำถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวมาแจวดำถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือจะไปซื้อปลา แจวเรือจะไปซื้อน้ำประปาขอเชิญสีฟ้าลุกขึ้นแสดง หวังจะลงได้ เดี๋ยวขอนิดนึงนะขอนิดนึงไปต้องตั้งแถวก่อน ขอนิดนึงนะ เราเวลาเพื่อนไปแสดงตรงอื่น เวลาเพื่อนไปแสดงตรงอื่นเรามองเห็นไหม ไม่เห็นเพราะฉะนั้นทุกหมู่มองไม่เห็นเพราะฉะนั้นแล้วให้มาแสดงข้างหน้าตรงนี้นักเรียนใช้พื้นที่ว่างๆตรงนี้ได้หมดเลยครับ ทุกคนใช้พื้นที่ตรงนี้ว่างๆตรงนี้ได้หมดเลยไม่ใช่ว่าไปยืนอยู่ หยบมุมเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นนะครับทุกหมู่เลย หมู่นี้นะหมู่นี้หมู่นี้ ไปแสดงข้างหน้าได้เลยนะครับข้างหน้าทุกที่ว่างๆนะเข้าใจไหมครับไปได้เลยเดี๋ยวคุณครูแม่ยืนแล้วตรงนี้ มาไปยืนข้างหน้าแล้วแสดงได้หมดเลยนะครับอย่ามาหยบมุมตรงนี้เดี๋ยวเพื่อนดูไม่เห็นเพราะว่าบางคน มองไม่ชัดนะครับ
ผู้กำกับครับหยกนี่คืออะไรครับหยก
หยบ <laughs> ภาษาบ้านผมเรียกว่าหยบ แอบแอบแอบ
แอบ
แอบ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 ฝั่งโน้น
อ๋อเนี่ยครับไอ้พวกนี้ครับแอบอยู่
พวกนี้แอบ
ครับเนี่ยแอบครับยับไปเลยครับ
อย่ามาเลยครับอย่ามาเลยตรงนี้เลยมาอยู่ตรงนี้เลยครับมาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลย เดี๋ยวให้ประธานนิดนึงเข้ามาใกล้ๆนะครับ เนาะเดี๋ยวทุกหมู่ยืนตอนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปแสดงรอบๆตรงนู้นนะครับ เคารพท่านประธาน
สีฟ้าสีชมพูทั้งหมดตรง ทำความเคารพท่านประธาน
เพลงอะไรจ๊ะ น้ำตามดแดงไหม
พร้อ
ตบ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 
เอาเลยครับเอาเลย
เขาขายกันไหม
ไอ้ยา
เดี๋ยวเราก็รีบไปไปไป ไปกันแล้วสบาย เดี๋ยวเราพาไปสนุก สนุกสนุกสนุก
เราขายกันไหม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 
เราก็รีบไป
ไปแล้วมันสนุกเอาสบาย
เดี๋ยวเราพาไป
สนุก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  สนุกได้มันสนุกเยี่ยมครับแสดงได้เลยจ้ะ
เดี๋ยวมาดูครับมีก้อนหินไหมครับ ในปีต่อไปจะอีกก้อนหินนะครับ ใช้พื้นที่ได้เต็มที่เลยครับ
พอบอกว่าอย่ามาแอบอยู่ด้านนี้ไปแอบอยู่ด้านนู้น
ด้านโน้นครับด้านโน้นไปโน้นเลย
ไปนู่นเลยไปนู่นเลยไปนู่นเลยให้ประธานได้เห็นบ้างอย่าไปยืนบังหมดแล้ว นี่มาตรงกลาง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  ตรงกลางครับตรงกลางตรงกลาง
ท่านประธานต้องการอากาศบริสุทธิ์นะครับอย่าไปยืนอยู่หน้าท่านประธานนะครับ
เรื่องสโนไวท์กับคนไร้ทั้งห้าค่ะ
ผมมีคุณเกณฑ์7คุณเกณฑ์5ร้อยจริงจัง
ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มี เมืองเมืองหนึ่งมีปราสาทหลังใหญ่ซึ่งในปราสาทนั้นมีแม่เลี้ยงใจร้ายและ หญิงสาวผู้น่าสงสารนามว่าสโนไวท์ทุกๆวันแม่เลี้ยงจะคอยจิกใช้สโนไวท์อย่างหนัก
ต่อครับ
แม่เลี้ยงนั้นชอบ ยืนอยู่หน้ากระจกแล้วถามว่าใครสวยที่สุดในปัตตภี
<laughs> เรื่องอะไรกันแน่
กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
บอกเขาไปสิกระจก เขาถามอ่ะ
ท่านไงล่ะ
ดีใจจัง
นางทำเช่นนี้ทุกวัน แต่แล้ววันหนึ่งนางก็กลับมาส่องกระจกอีก และนางก็ถามคำถามเช่นเดิมว่า กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี